สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งการแข่งขันหมากฮอส ออนไลน์นะครับกับทางด้านแอปหมากฮอสขั้นเทพ อืมไปนี้ ไปนี้ขึ้นมานี่ ไปนี้นะครับผม ขึ้นนี่ ไปนี่ มานี่ ไปนี่ครับเล่นเขาเรียกอะไรสี่เรียงเนาะ สี่เรียงสี่เรียง ไปครับสี่เรียง ต่อพุ่งหัวซะเลย เขาต่อพุ่งหัว เราขึ้นไปนี่ เตรียมยิงสอง ถ้าเขาเดินยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามหรือว่ายี่สิบหก ยี่สิบสาม <coughs> เตรียมยิงสอง ขึ้นนี่ เบียดเข้าไปกินเลย มานี่ ขึ้นนี่ รอสักครู่นะครับ คู่แข่งกำลังคิดเลยหนักเลย <laughs> งานนี้ เตรียมยิงเผื่อเขาแทรกมา เจ็ดมาสิบหกมาสิบนะครับเราสามารถยิงได้ เอาเวลาจะหมดเด้ท่าน เดินเร็วๆเถอะ กินฟรีสองตัว เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์โอ้เดินครับเดินแล้ว ก็เล่นวินาทีสุดท้ายเลยเนาะ <laughs> สี่ มาแล้ว เริ่มขยับเร็วขึ้นเริ่มขยับเร็วขึ้น มาแล้วมันต้องอย่างนี้ครับ พัวพัวพัวมาเลยอย่าไปเสียเวลา แพ้ก็ตั้งใหม่แค่นั้นแหละ กินนี่สิเพราะว่าเขาจะกินข้าวฮอต ก็กินข้าวฮอต กินนี่มานี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป เอาละครับงานนี้ เข้ากินไม่เอ่ย เข้ากินมาแล้ว หนี หนีหนีหนี จับกิน หนีทางนี้เพราะว่าเข้ากินไม่ได้ เข้ากินไม่ได้ สี่เรียงสี่เรียง เอาแล้วงานนี้มานี่ หนีสิครับงานนี้หนีสิ ขึ้นไปนู่น มาทางนี้ เขาก็ยังจับกินเราไม่ได้หรอก เอ้าทำไมผมไม่เข้าฮอตโอ้โหจะบ้าตาย <laughs> ผมก็เพิ่งดูเนาะว่ามัน มันมีตัวหนึ่งอยู่หมายเลขยี่สิบสองนี่หว่าผมก็ว่าแต่เขาจะกินนะนะ ผมไม่เห็นหมาก ผมไม่เห็นหมากหนึ่งอยู่ตรงนี้เฉยเลยเมื่อกี้นี้มันสีเดียวกันเนาะผมก็เลยนึกว่ามันไม่มีตัวผมก็เลยไม่เดินเข้าฮอตจะบ้าตาย <laughs> เอาแล้วสายตาครับ <laughs> เมื่อกี้ไม่กล้าเดินไปนี่เพราะว่าเขาจะกินเหมือนกันมา เอาแล้วไปนี่ งงตัวเองเลยครับ มันสีเดียวกัน เบี้ยมันสีเดียวกันกับสีกระดานเออมีผลจริงๆนะ เคยมีเออเขายอมแพ้นะครับเคยมีคนแย้งไปแล้วนะครับว่า ให้ทางทีมหมากฮอตขั้นเทพเปลี่ยน เปลี่ยนสีเบี้ยได้ไหมเพราะว่าสีเนี้ยกับอันเนี้ยมันเหมือนกันนะครับโอ้โห เพิ่งมาเจอกับตัวเองวันนี้เลยครับ ผมก็ว่าอย่างนี้ทำไมผมไม่เดินเข้าฮอตมา ตอนแรกผมมองว่ามันมีเบี้ยอีก ผมมองว่ามันไม่มีเบี้ยนะนะ ผมมองว่ามันไม่มีเบี้ยด้วยนะครับเอ้าผมลืมเดินสี่เรียง ดันเดินขึ้นสูงเลยโทษทีนะครับ โดนตัดหน้าซะแล้วลืมเดินสี่เรียง ขึ้นไป อุดเข้ามา ขึ้นไป มานี่ เอาละเว้ย งานนี้ มานี่ งานนี้ กินฟรีไปเลย เขาต่อแน่งานนี้ <coughs> เอาละหนุนขึ้นมาเขาจะแสดงว่าเขาต้องการต่อสอง สิบสาม สิบเจ็ด แน่ๆเลย เขาต้องการต่อสองหรือเปล่า อ้าว ไม่ต่อเหรอ ไม่ต่อขึ้นนี่นะทางนั้นนะครับ ขึ้นเลยแหละ ไม่ต่อก็ไม่ให้ต่อเลยทีนี้ ไม่ต่อก็ไม่ต่อนะครับ อุดเหรอ อุดยิงไปนี่เลย งานนี้ยิงไป ยิงขึ้นไป มานี่ ขึ้นไปครับ อืม อ๋อ เดินให้กินฟรีๆ ดีเหรอครับท่าน ดีเหรอ อ๋อ กินฟรีเลย อุดเลย อุดไปนี่ เอา กากบาทออกเฉยเลยครับ เน็ตหมด <laughs> โอ้ยตาย เล่นมาตั้งนาน เน็ตมาหมดแล้วตอนนี้ กากบาทแดงแล้ว <laughs> โอเค คู่แข่ง ออกไก่ไปแล้วครับ เล่นกันมาตั้งนาน เนาะ ไม่ขึ้นสูงนะ อยู่ข้างล่างนะครับ เมื่อกี้นี่ลืมไปกระดานหนึ่งนะครับ เคย เคยตัวเนาะ เคยชินกับการเดินขึ้นสูง เคยชินกับการเดินขึ้นสูงเอ้ย ผมไม่ขึ้นสูงนะผมย่อนะ <laughs> บอกก่อนว่าผมย่อนะครับผมย่อเลย บอกก่อนเออ เดี๋ยวจะหาว่าผมเลี่ยงตัดหน้าอีกซะ ไม่ได้เลี่ยงหรือตั้งใจวันนี้ตั้งใจตั้งใจเดินสี่เรียงนะครับไม่ได้เลี่ยงตัดหน้า ตั้งใจเดินทรงนี้นะครับ สี่เรียงสี่เรียงไม่ได้เลี่ยงตัดหน้า ขึ้นไป อืม ขึ้นนี่ มันก็คล้ายๆกับเราเดิน สามตัวเรียงทั้งเดินก่อนเดินหลังนั่นแหละครับการเดินสี่เรียงเพียงแต่ว่าเรา <coughs> เรามาพุ่งขึ้นหัวในช่วง กลางกระดาน <coughs> ต่อขึ้นมากินไป กินโผล่ขึ้นมา ขึ้นนี่ มันมีสูตรของมันอยู่ครับงานนี้ อ่าไม่แทรกเขารู้นะครับเขารู้เขารู้ คู่แข่งรู้ไม่แทรก ไม่แทรกไม่แทรก ต่อขึ้นไป อ้าวตัดหางแล้วงานนี้ กินไปนี่เอาละสองแรกสอง กินมา สองแรกสองจ้า เราสี่เขาสามนะทีนี้เราเยอะกว่านะครับ กลับกลายเป็นว่าเราเยอะกว่าเฉยเลย <coughs> เอาปล่อยเลยปล่อยต่อเลย ให้กินสองเลย นี่แหละครับเรียบร้อยงานนี้ ปล่อยต่ออย่างเดียว <coughs> ขึ้นมา ไป ขึ้นมา ไป ขึ้นมา ไป มันก็คล้ายๆกับสามเหลี่ยมนะครับ แต่เรา แต่เราไม่ได้ขึ้นไปตั้งแต่จังหวะแรก <coughs> คล้ายๆกันนะครับ เนี่ย ถ้าเป็นสามเหลี่ยมเราก็จะขึ้นนี่เนาะ แต่เรา เราเหมือนดึง ดึงจังหวะก่อน ขึ้นไปนี่ก่อน แค่นั้นเองนะครับ การเล่นสี่เหลี่ยมก็แตกต่างแค่นี้เอง แล้วค่อยขึ้นตรงนี้ นะครับ ค่อยขึ้นจังหวะที่หลัง เหมือนกับว่า คล้ายๆกับกัน กันโดนต่อ นะครับ สุดท้ายก็โดนต่ออยู่ดี <laughs> สุดท้ายก็โดนต่ออยู่ดี <coughs> สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม อืม ไป ไปนี่แหละครับ ไปนี่แหละ อ้าวแรงงานนี้ มาแล้ว มาแล้ว ทิ้งร่มชนะไหม เก้าไปสิบสี่ ยังไม่ทิ้งดีกว่า ยังไม่ทิ้ง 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 ค่อยทิ้งจังหวะต่อไปดีกว่า ค่อยทิ้งจังหวะต่อไป เก้าสิบสาม หนึ่งไปหก อะไรเงี้ย เก้าสิบสาม เดี๋ยวนั้นไล่ดูก่อน หนึ่งไปหก สามไปแปด เสร็จแล้วเรากินไปตกหมายเลข ยี่สิบหก เนาะ นี่คือวิธีการทิ้งร่มนะครับ นี่คือเราเห็นอยู่แล้วแต่ที่แรกเราจะทิ้งแต่ที่แรกแล้วแหละ แต่เราเว้นระยะก่อน อันนี้นะครับ การทิ้งร่ม ถ้ากินไปทางนู้นมันเข้ามุมมันเสียเปรียบ เราน้อยกว่านะ <coughs> มานี่ ขึ้นไป ไล่กินงานนี้ มานี่ ไล่กิน ไล่กินสองตัว อ่ะ เรียบร้อยครับผม